คนเกิดราศีสิงห์ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 สิงหาคม ถึงวันที่ 16 กันยายนค่ะ เริ่มดูกันเรื่องของการงานเป็นอันดับแรกก่อน ชาวราศีสิงห์มีแนวโน้มจะเกิดอะไรขึ้น การงานจะเป็นอย่างไร 7 เหรียญค่ะ การงานถือว่าอยู่ในช่วงที่ดีนะ ช่วงนี้คุณก็วางแผนเพราะคุณรู้ค่ะว่า งานณตอนนี้ถึงจะเป็นงานหนัก แต่ชาวราศีสิงห์จะสามารถจัดการหรือสะสางงานที่ได้รับ มีโอกาสที่จะได้รับโครงการใหม่ๆเข้ามาอีก ช่วงเดือนมีนาคมเป็นช่วงที่ชาวราศีสิงห์จะต้องวางแผนการทำงานไว้ล่วงหน้าอีก การเจรจาต่อรองในช่วงนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี การค้าขายหรือการขอความช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่ก็สนับสนุนนะคะ ใครที่ทำงานประจำอยู่ ไพ่ใบนี้เขาเสริมค่ะว่าช่วงนี้ผู้ใหญ่เมตตา ได้รับการพิจารณาเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเพราะผลงานของคุณประสบการณ์ของคุณค่ะ ใครที่สมัครงานไว้ ถ้าหากว่างานนั้นมันไม่ตอบโจทย์ หรือ เป็นงานที่งานหนักแต่เงินเขาอาจจะมีเงื่อนไขบอกคุณว่า ขอลดเงินเดือนได้ไหมอะไรเงี้ยก็ยังไม่ต้องรีบร้อนก็ได้นะคะ เพราะอนาคตข้างหน้าเนี่ยชาวราศีสิงห์ที่สมัครงานไว้ก็จะมีงานเข้ามาให้คุณได้คิดพิจารณาอย่างเรื่อยๆไม่ต้องรีบร้อนค่ะทำงานประจำนั้นของตัวเองไปก่อนนะคะ และใครที่คิดอยากจะ วางแผนทำธุรกิจส่วนตัวก็จะมีโอกาสมีแนวโน้มโดยมีผู้หลักผู้ใหญ่มีครอบครัวอุปถัมภ์หรืออาจจะทำงานกับครอบครัวไปสานต่อกิจการครอบครัวด้วยเช่นกันค่ะ มาดูเรื่องของคนที่ทำธุรกิจการค้าอยู่ ธุรกิจการค้าในช่วงนี้ไม่หวือหวา อาจจะด้วยมีคู่แข่งมากมาย คุณรู้สึกว่า อยากหาอะไรใหม่ๆทำแต่ว่ายังไม่อยากจะทำอะไรในตอนนี้ ถ้าใครทำธุรกิจอยู่ อาจจะมีปัญหาเรื่องของสถานที่ประกอบการ เรื่องของเงื่อนไขสัญญาไม่เป็นไปตามนั้น คุณอาจจะมีเกณฑ์โยกย้าย ไปอยู่ในทำเลใหม่ ไปหาสถานที่ประกอบการใหม่นะคะ และถ้าใครทำธุรกิจอยู่แล้วมีคนมาชวนให้ไปลงทุนด้วยไพ่นี้เขาบอกว่าระวังนะอย่าเพิ่งไปรับข้อเสนออะไร เพราะดูแล้วเงื่อนไขที่คุณได้รับเนี่ยอาจจะ ไม่ได้เอื้ออำนวยประโยชน์ให้กับคุณเสียเปรียบเปล่าๆเพราะงั้นเนี่ย คงจะประคับประคองธุรกิจของตัวเองไปก่อน จะทำธุรกิจเนี่ยคุณจะมีคนให้คำปรึกษา มีผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนอย่างแน่นอนค่ะ อนาคตข้างหน้าชาวราศีสิงห์เรื่องของการขยับขยายเนี่ยจะโดดเด่นมากกว่าเดือนนี้นะคะ สำหรับเรื่องของการเงินค่ะ